ไม่แคร์ ปราง กัญญ์ณรัณลอยตัวเหนือดราม่าโพสต์ล่าสุดแบบนี้ ทั้งสวยทั้งงานแน่นและตอนนี้มีละครเรื่องใหม่แล้วสำหรับปราง กัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกล ที่เล่นประกบคู่กับเจด เจดพิพัฒน์ติลพรพัฒน์แต่กลับโดนดราม่าสนั่น ถูกโยงในความสัมพันธ์ของเจดและวิว ท่ามกลางหลายคนอยากให้สาวปรางออกมาชี้แจง จัดการคนคอมเมนต์หยาบคาย ล่าสุดเธอลอยตัวเหนือดราม่าโดยโพสต์คลิปเผยความสวยของตัวเองผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @ลาดีไอพรัง ทำเอาแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมสนั่นทั้งบอกว่า น่ารักเกินนนนนนไปปอปอแล้ววอวอ น่ารักจังเลยค่ะ กินอะไรเป็นอาหารคะ ปรางเคยได้สัมผัสคำผมร่วงบ้างไหม ผมหนาสวยมากๆๆน่ารักไปหมดเย สวยมากค่ะ พี่ปรางเป็นต้น